พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อันนี้ก็จะเป็นเซ็นสัญญาซึ่งมีการคุยกันไปบ้างแล้วฮะอันนี้จะอุตสาหกรรมจะหลากหลายกระจายทั้งประเทศฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
ทางเขาจะให้ความร่วมมือ
EEC อย่างเดียวอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ เป็นเอกชนระหว่างของทางมณฑลกวางตุ้งกับเอกชนของไทยในภาพใหญ่ที่เขามีการลงนามความตกลงอาจจะเป็นการซื้อขายร่วมมือกันต่อๆไปมีหลายเรื่องฮะนะครับ
มูลค่าประมาณเท่าไหร่แล้วมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหน
คือในมูลค่าการค้ากับจีนนะฮะในเชิงกวางตุ้งเนี่ย มันตัวเลขอะผมไม่ได้มีนะตอนนี้ฮะไม่ได้แยกออกมาขนาดนั้นนะครับแต่ในที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกอะครับว่ากวางตุ้งเนี่ยเป็นเมืองที่ตัวทำ GDP ของหลักเลยของจีนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเท่ากับว่าเรากำลังคุยกับตัวที่เป็นใจกลางเป็นหัวใจของเขาเลยครับ
การที่แบบว่า อุตสาหกรรมของกวางตุ้งเนี่ยเข้ามาลงทุนในไทยโดยเฉพาะใน EEC เนี่ย
ครับ
ณวันนี้เนี่ยคือมันจะช่วยขับเคลื่อน อุตสาหกรรมเป้าหมายของ EEC เนี่ย
ก็อย่าง
ได้มากน้อยแค่ไหน
ที่บอกอะครับว่าที่เข้ามาเยอะเนี่ยในตรงนี้ก็คือจะ มีของไอ้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยเยอะซึ่งจะมีรวมถึงพวกแบตเตอรี่พวกอะไรด้วยนะฮะ
แบตเตอรี่ก็จะมา
อันนี้ก็ เพราะอย่างใหญ่ๆอย่างที่กลุ่ม BYD อะไรที่เข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นมาจากในโซนนี้ฮะนะครับแล้วก็จะมีตรงอื่นด้วยนะครับซึ่งในการมาเยือนครั้งนี้เดี๋ยวเดือนหน้าผมต้องไปเยือนเขากลับในเรื่องของการย้ำความสัมพันธ์ในการลงทุนซึ่งระหว่างนี้กับเดือนหน้าก็จะมีการลงคุยกันเรื่องรายละเอียดเยอะขึ้นนะครับเพราะวันนี้ทางว่าช่วงนี้ว่า กวางตุ้งเองเนี่ยเขาก็จะไปดูคนที่เคยมาอยู่แล้วในปัจจุบันใน EEC นะครับเดี๋ยวนะครับเดียวกันเนี่ยก็จะมีการคุยต่อแล้วผมจะกลับไปในประมาณเดือนหน้าก็จะมีการคุยเพิ่มเติมเพื่อจะดึงลงมากันจริงๆซึ่งอันนั้นอาจจะมีการตกลงเรื่องการลงทุนในรายละเอียดอีกทีเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนฮะตอนกลับมา
ตอนนี้มันมีสัญญาณอะไรที่ว่า นักธุรกิจจีนหรือผู้ประกอบการจีนนี่จะเข้ามาลงทุนใน EEC เยอะขนาดไหนพอจะบอกได้ไหม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่จีนกำลังขับเคลื่อนการลงทุนนะฮะในต่างประเทศจากที่เห็นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ มีตัวการประชุมของนักธุรกิจจีนที่ศูนย์เศรษฐกิจเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีนักธุรกิจจีนมาประมาณ 4,000 คนนะฮะวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่นั้นเขาคือมาธุรกิจจีนทั้งประเทศกระจายมาแต่วันนี้จะย่อในส่วนของกวางตุ้งมาเขาก็จะมีทางรัฐบาลหน่วยเขาของจีนเองเขาจะมีหน่วยส่งเสริมการลงทุนในต่างประเทศอยู่วันนี้เขาก็มาโฟกัสดูที่ไทยฮะวันนี้ก็จะมาคุยต่อซึ่งจริงๆแล้วมีนักธุรกิจจีนประมาณสัก200 รายเขาเข้ามาร่วมในคณะนี้ด้วย